ตามสั่งร้านนี้เอาเรื่องพูดเลยทะเลกระทะร้อนขนมาทั้งกั้งปูปลาเห็ดโคนแบบว้าวๆเติมข้าวได้ไม่อั้นถึงชื่อร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงแต่ความสะพรึงอยู่ตรงอาหารตามสั่งที่เยอะมากไปยันนู่นอ่ะผัดสตาเกตตี้เมนูเยอะมากจริงๆทุกคนในราคาเริ่มต้นแค่ห้าสิบบาทใครมีแผนจะมาบางแสนนะคะเลยมาอ่างศิลาอีกนิดนึงแล้วจะติดใจ
เลย เสิร์ฟ ถึง มี อะ
save แชร์ tag เพื่อนแล้วตามมากินกันได้เลยร้านนี้เป็นร้านบ้านๆเล็กๆโต๊ะไม่เยอะค่ะแต่เป็นร้านประจำที่เราไปกินบ่อยมากพี่ทุกคนอยากกินแนวไหนที่นี่มีหมดเริ่มกันที่ก๋วยเตี๋ยวก่อนเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงนะคะในน้ำซุปก็คือมีปลาหมึกแห้งก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงต้มยำก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงน้ำใสก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงแห้งก็มีคืออยากกินอะไรแบบใดบอกพี่แม่ค้าได้เลยเขาอาจจะแบบว่าดูดุดุหน่อยแต่บอกเลยว่าใจดีนะคะว่ากันด้วยเรื่องหน้าดุเราก็เป็นคนหนึ่งที่ถ้าไม่ยิ้มอ่ะหน้าคือดุมากไม่รับแขกเลย
เลย คุณ เริ่ม จะเป็น คือ หน้า คุณ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงหมูเด้งต้มยำน้ำซุปเขาจะปรุงมาให้แล้วมีความเปรี้ยวเผ็ดเรียบร้อย
หมูเด้งมาปริมาณเยอะแล้วเป็นหมูเด้งนุ่มๆมาอร่อยแต่เมนูอาหารตามสั่งของร้านนี้คือทำให้เราเครียดในวันที่เรายิ้มได้ค่ะหนูเลือกไม่ถูกมันเยอะเกินบางทีคิดมาก่อนออกจากบ้านแล้วว่าจะกินอะไรแต่พอมาถึงร้านก็สับสนอยู่ดีเมนูมันมากมายจนใจฉันเอ็นเอียงและสับสนแต่วันนี้เจอเมนูนี้เข้าไปคืออยู่เลยชาทะเลกระทะร้อนมาพร้อมไข่ดาวแล้วก็ข้าวที่เติมได้ไม่ตอนแรกแอบงงว่าจะให้เติมข้าวไม่อั้นแต่กลับเขาเยอะมากเติมข้าวได้สองรอบเป็นสองร้อยห้าสิบที่คุ้มค่าเวอร์บอกเลยมาต่อกันที่หมึกผัดไข่เค็มราดหน้าตาเต็มสิบให้ร้อยส่วนรสชาติถ้าคะแนนเต็มร้อยอย่างน้อยต้องได้เก้าสิบเก้าอ่ะอร่อยมากซอสไข่เค็มเขาจะมีความครีมครีมนัวๆหอมไข่เค็มแบบขั้นสุดโคตรอร่อยความเป็นบ้านบึงนอกจากจะมีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ต้องมีข้าวแห้งด้วยที่นี่เขามีเป็นข้าวแห้งหมูกรอบให้สั่งอ่ะถูกใจมากบอกเลยนะว่าหมูกรอบกินกับอะไรก็อร่อยคนเห็ดทอดกระเทียมมาแบบไม่มีก้างแบบนี้ถูกต้องที่สุดทอดมากรอบๆแล้วก็คลุกมากับซอสที่มีความเค็มๆและราดกระเทียมเจียวมาให้แบบจุกๆจอปูจานนี้ได้มาสิบลูกสองร้อยสี่สิบตกลูกละยี่สิบสี่บาทด้านในก็คือมีเนื้อปูก้อนซ่อนอยู่ร้านนี้นะคะชื่อว่านันก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึงอยู่ริมถนนอ่างศิลาอยู่ก่อนถึงแยกที่จะเลี้ยวขวาไปโลตัสตลาดเลยร้านนี้เป็นร้านอาหารตามสั่งข้างทางที่แบบเจ๋งแจ๋ว
แต่ คุณพี่ บาง อะ แต่ ผัด อัน เพื่อ ปะ เลย ข้าว แล้ว แล้ว และ บอก ปลา และ จุก ด้าน ร้าน ร้าน เขาจะ บอกอะ